ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอของ FC นะครับ ที่ขอมานะครับ ขอมาว่าอาจารย์ครับ ทำแบบในหนัง John wick ให้ดูหน่อยนะครับ เวลาเช็คลูกนะครับ เวลาเราใส่แมกกาซีนแล้วก็ขึ้นรังเพลิงเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเช็คมือเดียว แล้วก็สามารถทำการยิงต่อได้นะครับ อันนี้ผมก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ถอดแมกกาซีนนะครับ คว้างสไลด์นะครับ แล้วก็ตรวจดูนะครับ ตรวจดูในรังเพลิง รังเพลิงปลอดภัยนะครับ แมกกาซีนไม่มี เราก็ดึงถอยหลังแล้วก็ปล่อยสไลด์ไป แล้วก็ลั่นไกไปทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ นี่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เราชักขึ้นมาสมมุติ เราชักขึ้นมาปุ๊บ เราจะเปลี่ยนแมกกาซีน แมกกาซีนอีกอันหนึ่งเราสะบัดออกนะครับ เราทิ้งแล้วเราก็ใส่แมกกาซีนใหม่เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ขึ้นรัง ขึ้นรังเพลิงเสร็จปุ๊บ เราก็ละมือนะครับ นิ้วนี่ออกนอกกลไกตลอดเวลานะครับ แล้วก็เช็คนะครับ เช็คแบบนี้ พอเราเช็คเสร็จปุ๊บ เราก็เปลี่ยนมือแล้วก็ทำการยิงมือเดียวได้ มือนี้เราก็กำไว้นี่ก็ได้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็เช็ค เช็คแล้วก็ทำการยิงนะครับ เช็ค ยิง เช็ค แล้วก็สะบัดขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้มันมองเห็น แล้วก็ปล่อยไป แล้วก็ทำการยิงต่อนะครับ เช็ค เช็ค โอเคนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ตอนนี้ก็จะถึง 90,000 ซับสไครบ์แล้วนะครับ รอถึง 100,000 ซับนะครับ ต้องแต่งผู้หญิงนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะครับ